สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวเกาะราชานะครับ วันนี้พ่อใหญ่สว่างยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ <laughs> พาท่านผู้ชมไปเที่ยว ฝั่งโน้นจะเป็นเมืองภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เราขึ้นเรือมาที่ อ่าวอ่าวฉลองนะครับ นะครับ ดูนะครับ นะครับ ที่เป้าหมายก็คือเกาะราชาใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นเรือใบนะครับเป็นเรือใบ นะครับกำลังเดินทางกันแล้วนะครับ นี่คือเรือใบนะครับ ชมเข้ามา นะครับ นี่เรือใบนะครับที่ที่เราไปไปเกาะราชา ฝั่งโน้นก็คือ อ่าเกาะภูเก็ตนะครับ ดูนะครับนั่นคือ ข้างบนน่ะคือเกาะภูเก็ต ครับ ที่ที่เราจะไปนี่คือ ด้านหน้า ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงเกาะ ราชานะครับ ครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าขี่เรืออะไรมาอันนี้เป็นเรือ เรือเหมาลำนะครับ นี่เรือที่เรามานะครับ เออเรือที่เรามา นี่นะครับ เหมาลำมาเที่ยว ดูได้ โอเคนะครับ ครับนี่ถ้าใครอยากมาเที่ยวน้ำทะเลสวยมากนะครับแต่ต้องมาช่วงไม่ให้พายุเข้านะครับ นี่กำลังไปกันนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นแวะเที่ยว เรื่อยนะครับ แชร์นะครับถ้าใครอยากจะมาเที่ยวมาได้นะครับที่ภูเก็ตนี่นะครับ อ่าน้ำสวยมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมครับ